ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ไมโครกริดไฮอินเวอร์เตอร์รุ่น 600 วัตต์ อันนี้เป็นของลูกค้าเก่าจากจังหวัดเชียงใหม่ ส่งมาซ่อมแล้วรอบหนึ่งนะฮะส่งมา 2 ตัว ก็ ซ่อมเสร็จส่งกลับไปตัวนี้ลูกค้าต่อใช้งานได้วันเดียวพัง ด้วยอาการ error ไม่ run ส่วนอีกตัวหนึ่งยังใช้งานได้ปกติ ก็เลยให้ลูกค้าส่งกลับมาทำการตรวจเช็คนะครับ ก็ ลูกค้าบอกว่าตอนเช้าต่อใช้งานเครื่อง run ได้ปกติ พอกลับมาจากทำงานมาดูอีกทีหนึ่งเครื่อง ขึ้น error ไปแล้วนะครับ อาการก็เดี๋ยวต้องตรวจเช็คดูนะว่า มันช็อต MOSFET มันช็อตหรือว่ามันยังไงนะครับ ก็อันนี้ ยังไม่ได้แกะดูนะ ก็ถ้ามันเสียหายในส่วนที่ผมซ่อมไปก็เดี๋ยวผมเคลมให้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็เดี๋ยวลองแกะตรวจเช็คดูก่อน ครับตรวจเช็คแล้วก็มี MOSFET ช็อต2ตัว อยู่ในจุดเดิมที่ผมเคยซ่อมไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็ฟิวส์ขาดเนาะก็อาการ นี้ช็อตที่เดิม ก็เป็นงานเคลมนะฮะ เดี๋ยวเคลมให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ เปลี่ยนฟิวส์ ไม่มีค่าแรงไม่มีค่าอะไรนะครับ ครับก็จัดการเปลี่ยน MOSFET และฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ จ่ายไฟ AC เข้าที่ตัวเครื่องวัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง 4 ตัว ครับสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง 4 ตัวก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์ปกติทั้ง 4 ตัวแล้ว เดี๋ยวจะ ทดสอบรันเบื้องต้นดู แรงดัน 42 โวลต์กระแส 3 แอมป์ ถ้า grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ 100 วัตต์ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุด 105 วัตต์นะครับ ครับก็ได้ กำลังวัตต์อยู่ที่ราวๆ 100 วัตต์นะฮะ ตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติ ครับก็เดี๋ยวประกอบปิดฝา แล้วเดี๋ยว test ที่กำลังวัตต์สูงๆอีกรอบหนึ่ง ครับประกอบปิดฝาเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆ ผมจะใช้กระแสที่ 13 แอมป์แรงดัน DC ที่ 42 โวลต์ ถ้าตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ 400 วัตต์ ครับเดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุดนะฮะ ต้องได้อยู่ราวๆ 400 ถึงจะปกตินะครับ ถ้าได้ต่ำกว่านี้ ถือว่ายังไม่ปกติ 400 วัตต์ อยู่ราวๆนี้ครับประมาณ ราวๆ 400 วัตต์ที่กระแส 13 แอมป์ นะครับ ก็โอเคฮะ ตัว grid tie Inverter run ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ grid tie Inverter 600 วัตต์ตัวนี้นะครับ ลูกค้าซ่อมเอากลับไปใช้ได้แค่วันเดียว ตัวเครื่องมีอาการ error ไม่ run เหมือนเดิมนะครับ ส่งกลับมาครั้งนี้ก็ เสียในจุดเดิม ที่เคยซ่อมไป นะครับ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาด ก็ครั้งนี้ส่งกลับมาซ่อม ไม่มีค่าแรงไม่มีค่าอะไรนะครับ ก็เคลมให้ลูกค้าไป นะฮะเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติแล้ว ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับ เนื้อหาในคลิป ผิดพลาดประการใดขออภัย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ